สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่อง ตอนนี้ช่องชาลิสาพาเพลินมาอยู่ตรงอนุสาวรีย์ค่ะ สิพาพี่น้องมาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงของอนุสาวรีย์ พามาเที่ยว ตอนนี้ ฝนมืดมาเลย ฝนตกฝนมืดมาฟ้าคะนองเลยค่ะ ตอนนี้ยืนอยู่ที่ ทางโรงพยาบาลราชวิถี ทางเกาะ ราชวิถีก็เอิ้นว่าเกาะราชวิถี ฟ้ามืดเลยค่ะฟ้ามืด ที่อนุสาวรีย์นี่มี แยกหลายแยก คันผู้ใดบ่เคยมานี่สิหลงเลยค่ะ แม่เคยหลงแล้วเทื่อหนึ่ง ทางนี้ ฝั่งทางนี้คือแยกราชวิถี ผู้ใดสิไปทาง ปากเกร็ดมาขึ้นรถฝั่งทางนี้เลยค่ะ เดี๋ยวสิย่างไปเรื่อยตอนนี้อยู่บนสะพานลอย สะพานบนสะพานลอยก็มีขายของ ย่าง โดนฝนทุกมื้อเป็นหวัดเลยค่ะ ขายบักม่วงสิบบาท ขายทุกอย่าง ตอนนี้ก็หกโมงแล้ว ตอนนี้ก็หกโมง ฝั่งทางนี้ก็คือฝั่งทางเอ่อเกาะพหลโยธินค่ะ ผู้ใดสิไป สนามบินดอนเมืองไปรังสิตก็มาขึ้นรถฝั่งทางนี้เลยค่ะ ซึ่งสิอยู่ตรงข้ามกันกับฝั่งราชวิถี เป็นหวัดตลอดเลย ตู้ขายตั๋วรถเมล์ นี่มีค่ะขายของขายร่ม ขายรองเท้า แต่ก่อนช่วงก่อนช่วงนี้ก็ แม่ค้าขายเยอะตอนนี้ก็ หายไปเบิดแล้ว ขายบ่ดียกเลิกกันเบิด สะพานลอยนี่ก็ รัฐบาลก็สร้าง จากฝั่ง เกาะพหลโยธิน อ้อมไปถึง พู้นเลยค่ะอ้อมไปไกล อ้อมไปถึงฝั่งเกาะพญาไท บนสะพานลอยนี่ ขึ้นมาบนสะพานลอยนี่วิวสวยค่ะ ฝั่งทางนี้ไป ไปรังสิตไปสะพานใหม่ดอนเมือง เคยมาเคยมาแต่ โดนแล้ว เคยมาแต่โดนแล้วมาหลง ออกพอลงรถเมล์มาต่อ สิมาต่อรถไปดอนเมืองแล้ว สิบ่มี บ่มีว่า บ่มีบ่กล้าถามผู้ใดว่าสิไปขึ้นรถหม้องใดเนาะคือหลง งง ผู้ใดสิไป ประตูน้ำก็คือขึ้นฝั่งทางพู้นค่ะเกาะพญาไท ตรง ตู้สีน้ำเงิน แล้วก็ ทางฝั่งพู้นก็ เกาะราชวิถี โรงบาล ราชวิถี โรงบาลเด็กแล้วก็ มาโรงบาลพระมงกุฎ พี่น้อง เอฟ ซี สังเกตเบิ่งเลยค่ะเห็นบ่ เห็นบ่ไอ้อนุสาวรีย์กำลัง บูรณาการใหม่ กำลังบูรณะใหม่ปรับปรุงใหม่ กำลังซ่อมแซม ทาสีเอารูปปั้นออก ทาสี แล้วก็สิสงสัยก็คือสิเฮ็ดใหม่เบิดเฮ็ดให้ สวยงามเฮ็ดแล้วก็เป็นที่แหล่งท่องเที่ยว วิวสวยมากเลยยืนเนี่ย ที่จริงกัน ที่จริงกันน่าจะปรับปรุงก็โดนแล้วเพราะว่าเก่ามากเลย เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ต่างชาติมาเที่ยวมาถ่ายรูป ฝนก็สิตกแล้วค่ะ ออมสิน เสียงรถพยาบาลอี้แออี้แอ เบิ่งทางฝั่งทางพีค่ะ ฝั่งทางนี้เป็นฝั่งเกาะดินแดงเป็นคลองน้ำแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือขายแต่ก่อนนี่ขายถ้วยละห้าบาทก็ขึ้นมาสิบบาท กำลังสิย่างลงไปข้างล่างค่ะ ขออภัย พ่อแม่พี่น้องเด้อเป็นหวัด โดนฝนทุกมื้อเป็นขี้มูกเลย รถสีน้ำเงินนะคะรถสีน้ำเงินน่ะคือรถ ใช้ระบบแบบไฟฟ้า เป็นฝีมือของคนไทยเฮ็ด คนไทยผลิต คนไทยผลิตคนไทยเก่ง ถ้ารัฐบาลสนับสนุนเนี่ยเฮ็ดได้ทุกอย่าง รถบัสสีน้ำเงินแล้วก็ รถบัส รถบัสน้อยสีส้มเนี่ย ระบบไฟฟ้าเนี่ย ฝีมือคนไทยทั้งนั้นเลยค่ะ ฝั่งทางนี้ก็คือเกาะ ดินแดง ก็คือนั่งรถไปห้วยขวางดินแดงค่ะ มีรถหลายสาย ทางนี้เป็น ตรงอนุสาวรีย์นี่มันเป็นเป็นวงกลมอ้อมแล้วก็ มีสี่หลายสี่แยกมีรถไป หลายหลายทางหลายสายคันผู้ใดบ่เคยมานี่สิงง ตอนนี้ ฝนก็สิตกแล้วขอจบคลิปแค่นี้เด้อค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้แหน่เด้อค่ะ คันมีคนมาเบิ่งคลิปมีคนมาติดตามหลายๆก็มีกำลังใจไปถ่ายคลิปดีใจ ดีใจหลายแล้วก็เป็น มีกำลังใจไปถ่ายคลิป ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่ติดตามด้วยค่ะ